อันนี้รองพื้นเด้อจ้า ปุ๋ยยูเรียกับปุ๋ยสิบห้าใส่กันเนาะ รองพื้นเด้อจ้า รองพื้นขี้ไก่ ขี้ไก่แล้วก็ปุ๋ยเด้อจ้า ลงไปเลย แบบเดียวกันกับเราปลูกมันสำปะหลังหลังนาเด้อจ้า แบบเดียวกันเลย หว่านไปเลยจ้า หว่านไปเลย หว่านไปเลย จ้ะ ขี้ไก่เด้อจ้า ขี้ไก่กับ ปุ๋ยจ้ะ รองพื้นไปเลยเด้อจ้าเด้อ มาหยังหลายแท้ หึ ไถพรวนดินแล้วแล้วเด้อจ้า นี่ไถพรวนดินซะก่อนเด้อจ้า ขั้นตอนคาดแล้วแล้วเด้อจ้า อันนี้เราคาดแล้วแล้ว เดี๋ยวเราสิมายกร่องกันเด้อจ้าบาดนี้ เคลียร์ดินเด้อจ้า เคลียร์ดินเฮ็ดคูงามๆเด้อจ้า ให้มันนูนๆกลางจักหน่อยเด้อจ้า เพราะว่าหน้าฝนให้น้ำไหลตก แต่ว่าคันหน้าแล้งก็บ่ต้องเฮ็ดคูนูนกลาง บ่ต้องเฮ็ดสูงขนาดนี้ก็ได้เด้อจ้า หน้าแล้งเพราะว่า มันสิแห้งโพด อันนี้มันเป็นหน้าฝนเด้อจ้า ก็เลยเฮ็ดคูให้มันนูนๆกลางจักหน่อย เพื่อว่าให้น้ำไหลตกเด้อจ้า ถ้าน้ำไหลตกมันจั่งบ่ คูมันจั่งบ่แน่นเด้อจ้า เอาอันนั้นมาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ว่ามันเป็นจั่งใดแนวเคลียร์นั่น
เดี๋ยวนึง
<laughs> แนวตากข้าวนี่เด้อจ้า เป็นแนวเคลียร์แนวขวดข้าวนี่ล่ะจ้า มันเบาดีจ้า ถ้าเอาบักกระจกแล้วมันหนัก
ไม่ได้หน่อยเลย พอได้ที่ละหน่อยมันสั่นเนาะ
เดี๋ยวเราจะมาปลูกกันเลยนะคะ จะซักจะกลางคูไปเด้อจ้า เพราะว่ามันเป็นหน้าฝน หน้าแล้งก็เฮาก็สิเสียบข้างหันหากันค่ะจ้า อันนี้หน้าฝน เฮาก็เสียบกลางคูไปเลยเด้อจ้า ประมาณนี้เด้อจ้า หูมัน ประมาณ คันแม่นหน้าแล้งก็สิเสียบอีกแบบนึงเด้อจ้า เสียบข้างคูหันหากันเด้อจ้า เฮาบ่เฮ็ดคูสูงแบบนี้เด้อจ้า หน้าแล้ง อันนี้เฮาสิเฮ็ดคูสูงเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนเด้อจ้า หน้าฝนมันสิ หึมแล้วก็ คูมันสูงไว้ก่อนจ้า เฮ็ดสูงไว้ก่อน อันนี้เฮาแช่น้ำไว้เด้อจ้า ยอดมันนี่ แช่น้ำไว้ประมาณ สองสาม ชั่วโมงแล้วเด้อจ้า แช่เพื่อว่าให้ ถ้าเกิดว่ามันมีขี้เหลาอยู่ในยอดมันก็ให้มันตายเด้อจ้า บ่ได้แช่น้ำยาเด้อจ้า แช่น้ำในหนอง แช่น้ำ อยู่ไร่นา น้ำบ่แม่นแช่น้ำยา คัน อยากแช่น้ำยาก็ได้จ้า แต่ว่า แม่ติ๊กสิเฮ็ดปลอดสารนะจ้า ก็เลยบ่แช่อิหยัง เวลาปลูกก็ปลูก ปลูกยอดเดียวก็พอเด้อจ้า ปลูกยอดเดียว ปลูกยอดเดียวเสียบยอดเดียวก็พอ เสียบยอดเดียวพอเด้อจ้า แค่นี้ก็หัวหลายแล้วจ้านี่ มันจั่งได้หัวใหญ่ คันเรา เสียบหลายยอดเราสิได้หัวน้อยหัวหลาย แต่ว่าเราบ่ได้หัวใหญ่เด้อจ้า เพราะลูกค้าแม่ติ๊ก มีแต่แบบอยากได้หัวใหญ่ๆ เพิ่นเอาไปเฮ็ดทอดมันอิหยังจั่งซี้เด้อจ้า เราก็เฮ็ดแบบหัวใหญ่ เสียบไปเลยจ้า เสียบไปเลย เสียบลองๆจักหน่อยเด้อจ้า เสียบลองๆจักหน่อย จักได้กดบ่ได้กดเดี๋ยวนี้ตั้งแต่เว้า จักได้กดโทรศัพท์ ฝั่งนี้ก็เป็นตะกร้าเด้อจ้า เราตกกาไว้ ดำไร่มันแก้วที่เราก่นลุยน้ำน่ะจ้า ที่เราก่นอั่น อั่น น้ำท่วมมันแก้วน่ะจ้า เราสิไปดำไร่นั่นเด้อจ้าเด้อ น้ำบ่บกจักเที่ยเลยได้ตกกล้าเด้อจ้า
มันอยู่ได้มันสูงกว่าหมู่เนี่ย เพียงหมองสูงกว่าหมู่เนี่ย ยกไปแล้วตำ
มันเป็นโน่นเนาะ จ้าเมื่อคืนนี่ก็ ฝนตกแบบแห้งเลยจ้า ดินเจ็บจะมับจ้านี่ แน่นอิงติ่งเลย นี่ละจ้าสาเหตุของ มันหวานญี่ปุ่นเป็นหยังคือบ่ใหญ่ เวลาหน้าฝนนะจ้านี่คือเหตุผลของมันนะจ้าดินมันสิหัดจ้า ดินสิหัดดินสิแน่นมันก็เลยเฮ็ดให้หัวน้อย จ้า นี่คือสาเหตุหลักๆเลยเด้อจ้า
เงี้ยแล้วก็มาเจ้า
จ้า
เหอแล้วว่าหัน
อันนี้มันได้จักมื้อเนาะ ยี่สิบมื้อพอดีแล้วจ้านี่เด้อมันยี่สิบมื้อแล้วจ้านี่ ยี่สิบวันต่อมานะคะ ก็ใหญ่ได้ขนาดนี้แล้วเด้อจ้า นี่ใหญ่ละจ้าใหญ่แล้ว
หัวไปล่ะ
เริ่มตกเขี้ยแล้วเด้อจ้านี่ แบบนี้ปลูกได้เด้อจ้า ปลูกได้เด้อเอาไปปลูกได้เด้อจ้าเขี้ยแบบจังสีเด้อ เดี๋ยวเราก็รอเด้อจ้ารอแต่สีอันนี้เด้อหญ้าก็มีอยู่จ้า หญ้าก็ มีแน่อยู่จ้าก็ลกออกจังหน่อยก็สิดีอยู่จ้า มีหญ้าจังหน่อยอยู่แต่ก็งามจ้างามถือว่างามอยู่ หน้าฝนเด้อจ้านี่หน้าฝน จะงามอยู่จ้า หัวก็ได้